ที่สหรัฐอเมริกาเริ่มเข้าสู่วันที่ 14 ธันวาคมนะคะและเป็นวันที่กำหนดไว้ว่าคณะผู้แทนของแต่ละรัฐจะต้องไปลงมติเพื่อเลือกประธานาธิบดี บางรัฐก็กำลังเริ่มที่จะลงมติกันไปแล้วนะคะท่ามกลางการจับตามองถึงท่าทีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งและพยายามที่จะเดินหน้าต่อสู้เพื่อให้พลิกผลการเลือกตั้งค่ะ แต่การเลือกตั้งโดยคณะผู้แทนครั้งนี้มีความหมายอย่างไรและมีที่มาอย่างไรติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
วันนี้ตามเวลาสหรัฐ คณะผู้เลือกตั้ง 538 คนใน 50 รัฐ และเขตการปกครองพิเศษโคลัมเบีย จะลงคะแนนเลือกประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ รัฐส่วนใหญ่จะถ่ายทอดสดการลงคะแนน แต่ผลทั้งหมดจะถูกส่งไปยังสภาคองเกรส เพื่อเปิดนับอย่างเป็นทางการ ในการประชุมร่วมสองสภา 6 มกราคมปีหน้า โดยรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์เป็นประธาน การเลือกตั้งสหรัฐไม่ใช่การเลือกประธานาธิบดีโดยตรง แต่เป็นการเลือกคณะผู้เลือกตั้งหรือ Electoral College ไปทำหน้าที่ลงคะแนนเสียงแทนประชาชน ผู้ที่ได้คะแนน 270 คะแนนขึ้นไป ถือว่าชนะการเลือกตั้ง ผลคะแนนล่าสุด โจไบเดนได้ 306 เสียง โดนัลด์ทรัมป์ได้ 232 เสียง ทำให้ขณะนี้ไบเดนมีตำแหน่งประธานาธิบดีที่ชนะการเลือกตั้ง รูปแบบการเลือกตั้งของสหรัฐมีมากว่า 200 ปีตั้งแต่การร่างรัฐธรรมนูญ โดยเจมส์ เมดิสัน หนึ่งในผู้ก่อตั้งสหรัฐอเมริกา เพื่อประนีประนอมระหว่างกลุ่มที่ต้องการให้อำนาจการเลือกประธานาธิบดีเป็นของรัฐต่างๆ กับกลุ่มที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน รัฐธรรมนูญสหรัฐระบุเพียงว่าสมาชิกสภาคองเกรสและเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางไม่สามารถเป็นคณะผู้เลือกตั้ง พรรคการเมืองในแต่ละรัฐจะเลือกคณะผู้เลือกตั้งของตนเอง ซึ่งอาจจะเป็นนักการเมืองที่เกษียณแล้ว นักเคลื่อนไหว ล็อบบี้อิสต์ หรือแม้แต่คนรู้จักของผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดี ปีนี้ฮิลลารี คลินตัน และอดีตประธานาธิบดีบิล คลินตัน เป็นหนึ่งในคณะผู้เลือกตั้งของรัฐนิวยอร์ก ในอดีตการลงคะแนนของคณะผู้เลือกตั้งโดยสวนเสียงโหวตของประชาชน หรือที่เรียกว่า Faceless Elector มีมาโดยตลอด แต่เป็นเพียงจำนวนน้อย และไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้ง ปี 2016 ในศึกชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีระหว่างโดนัลด์ทรัมป์และฮิลลารี คลินตัน CNN รายงานว่ามี Faceless Elector หรืองูเห่าในคณะผู้เลือกตั้งมากที่สุดถึง 10 เสียง ที่ลงคะแนนให้กับฝ่ายตรงข้าม ขณะนี้มี 33 จาก 50 รัฐ และเขตการปกครองพิเศษโคลัมเบียที่มีกฎหมายให้คณะผู้เลือกตั้งต้องลงคะแนนตามที่ได้ปฏิญาณไว้ หากคณะผู้เลือกตั้งไม่ปฏิบัติตาม ในบางรัฐอาจจะได้รับโทษปรับหรือจำคุก ผู้เชี่ยวชาญมองแนวโน้มการเกิดงูเห่าในคณะผู้เลือกตั้งครั้งนี้
ถ้ารัฐที่เขาไม่อนุญาตให้เนี่ยนะฮะทำอย่างนั้นก็ถือเป็นการผิดกฎหมายของรัฐเขาส่วนรัฐที่เขาให้เปิดให้ทำได้เนี่ยก็เขาก็จะดูฮะว่ามันมีเหตุผลทำแล้วเนี่ยมีให้มีการเปลี่ยนแปลง ผลการเลือกตั้งไหม
ค่ะ
ส่วนมากที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่มากพอที่จะเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งอาจจะเป็นการทำเพื่อแสดงสัญลักษณ์ก็ได้หรือว่าการกระทำบางอย่างซึ่งอาจจะไม่มีผลกระทบมากมายนักแต่ผมเชื่อว่าถ้ามันมีผลกระทบถึงขนาดเปลี่ยนแปลงการเลือกตั้งให้ผิดไปจากเสียงข้างมากที่ประชาชนเลือกเนี่ยแล้วเขาคงจะมีเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อมีการตีความซึ่งจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ
ก่อนหน้านี้ ทรัมป์เคยออกมาระบุว่าจะยอมรับผลการเลือกตั้ง หลังคณะผู้เลือกตั้งลงคะแนนอย่างเป็นทางการ แต่ขณะนี้ยังส่งสัญญาณไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง พร้อมแสดงท่าทีสนับสนุนกลุ่มผู้ออกมาเดินขบวนคัดค้านผลการเลือกตั้งที่กรุงวอชิงตันดีซี ผู้เชี่ยวชาญมองว่าท่าทีดังกล่าวอาจจะส่งผลต่อความวุ่นวายในสหรัฐ
แต่ถ้าตราบใดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังขืนยืนยันโดยพูดตลอดเวลาว่ามันมีการโกงมีการโกงผมว่าฐานของเขาที่เชื่ออย่างจริงใจว่ามันมีการโกงจริงๆแล้วก็รับไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหนุนนำไปสู่ความขัดแย้งอย่างรุนแรงถึงขนาดที่เขามีการคิดกันว่า อาจจะมีการ พูดง่ายๆว่าเสนอ ไม่ยอมรับคณะผู้เลือกตั้งในสภาด้วยซ้ำไปแต่เมื่อตอนที่มีการพูดกันในวันที่6เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันจะทำได้เนี่ยนะฮะสมมติว่ามีการคัดค้านจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีการคัดค้านอย่างน้อยๆจากทั้งเสียงของสภาล่างและสภาสูงด้วย
ค่ะ
นะที่ผ่านมามันยังไม่ถึงจุดนั้นยังไม่เคยมี
ขณะที่บทบาทของไมค์เพนซ์รองประธานาธิบดีในการประชุมร่วมสองสภา 6 มกราคมที่จะถึงนี้กำลังถูกจับตา เพราะในฐานะประธานวุฒิสภา เพนซ์ต้องเป็นผู้นับคะแนนและประกาศชัยชนะของโจไบเดนและกัมลาแฮร์ริสอย่างเป็นทางการ ชลันธรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน